ผมจะมาสอนลงเกม ที่มี crack นะครับ สำหรับวันนี้จะมาลองลงเกม Dragon Godma นะครับ เกมใหม่ ก็ วิดีโอนี้จะสอนการลงเกมแบบที่มี crack ทุกๆเกมนะครับ ที่เป็นสไตล์ที่ ผมได้ลง ก็ จะมีวิธีลงดังนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็มาดูที่แผ่นนะครับ ใส่ แผ่นแรกเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นไดร์นะครับดิสของผม ก็ทำการเปิดดิสขึ้นมานะครับ ก็จะเจอกับ นี่นะครับไฟล์เกมแบบนี้ วิธีลงให้เราทำการดับเบิลคลิกตัวนี้นะครับ เริ่มที่แผ่นหนึ่งนะครับ มันก็จะมีวิธีสอนวิธีการลงเกมนะครับ ก็ให้เรากด Escape นะครับ แล้วก็กด Insert นะครับ ตัวนี้ จะเป็นการเลือก บาวหาโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะ ให้เกมไปแตก ไว้ที่ไหนนะครับ ผมก็จะทำการแตกไว้ได้ที่ว่างที่สุดของผมก็เป็นได J เลือก ได้ตามสะดวกนะครับ ว่าจะสมมติว่าจะเป็นได D ได E ได C ก็แล้วแต่นะครับ แต่โดยเริ่มแล้วโปรแกรม ก็จะสั่งไว้ให้ได้อยู่ได C อยู่แล้วนะครับ แต่ผมจะเก็บมาไว้ได J นะครับ เลือกไปที่ได J ผมก็สร้างโฟลเดอร์ให้มันหน่อยนะครับ ชื่ออะไรก็ได้ครับ ผมจะใช้ชื่อ Dragon Godma นะครับ แล้วก็กด insert แล้วก็รอตัวเกม ทำการ แตกไฟล์ออกนะครับ ระหว่างรอนะครับ ผมก็จะ ดูในส่วนของ ตัวโปรแกรมเสริมนะครับ ตัวโปรแกรมเสริมผมจะใส่ไว้ในแผ่นสุดท้ายนะครับ แผ่นที่3 ตัวนี้สำคัญมากเลยนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ โฟลเดอร์มันจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าไม่ลงโปรแกรมเสริม อาจเข้าเกมไม่ได้นะครับ ตัวนี้ครับให้ทำการติดตั้งให้หมดนะครับ ถ้าเครื่องใครไวจะติดตั้งพร้อมกับตอนที่ แตกไฟล์ตัวนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ถ้า ผมแนะนำก็คือให้แตกไฟล์เกมให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วค่อยติดตั้ง ในส่วนของโปรแกรมเสริมตัวนี้จะอยู่ในแผ่นสุดท้ายนะครับ ก็ให้เราทำการติดตั้ง ผมจะติดตั้งให้ดูนะครับ ก็สมมุติผมก็ลงไปหมดแล้วนะ ก็จะมี การลงเหมือนกันนะครับ วิธีลงเหมือนกัน ของผมเป็น x86 ติดตั้งแล้วก็ insert ไป จะลงให้หมดทุกอันเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันลงง่ายครับ ใช้เวลาลงไม่นานมาก
เขาเรียกว่าอะไรวะ
โอเคครับ ก็ไล่ลงไปให้หมดเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็มาไล่ลงพวก DirectX นะครับ ตัวนี้ก็ลงแบบนี้นะครับ กดยอมรับข้อตกลงของมันนะครับ แล้วกด next next ขอเน้นย้ำเลยนะครับ ต้องลงทุกตัวนะครับ ตั้งแต่โฟลเดอร์ 1 ถึงตัวสุดท้ายเลยนะครับ ตัวนี้ผมจะรวบรวมมาให้หมดแล้วครับ ตัวล่าสุดก็จะเป็น 2013 นะครับ ที่จะเจอนะครับของเกมณตอนนี้ 2014 ยังไม่แน่ใจนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ลงแบบนี้ครับ แค่นี้เอง พวกตัวอื่นก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ลงไปแล้วนะครับ ก็เลยแล้วก็ตัวนี้เป็น Network Frame ตัวนี้สำคัญเลยนะครับ เกมบางเกมจะลงไม่ได้เลยนะครับ จะ install ไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้ลงโปรแกรมตัวนี้นะครับ Network Frame 4.5 4.0 4.5 นะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเราใส่แผ่นแรก แล้วเราดับเบิลคลิกตัวลงเกมไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แตกไฟล์เสร็จแผ่นแรกเสร็จปุ๊บมันจะถามหาไฟล์ต่อไปนะครับ ไฟล์ที่ 11 นะครับ แล้วก็ทำการใส่แผ่นที่ 2 ลงไปนะครับ ผมก็จะใส่ตัวนี้ผมก็จะปล่อยไว้แบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปกดอะไรเลยครับ ใส่แผ่นที่ 2 เข้าไปก่อนนะครับ นี่ครับ ไฟล์เกมแผ่นที่ 2 ก็จะมาแล้ว แล้วก็ให้กดโอเคนะครับ แล้วก็รอมันโหลดต่อครับ เรียบร้อยนะครับ โอ้เดี๋ยวขอปิดเสียงแป๊บ ก็ เมื่อแตกไฟล์เกมเสร็จนะครับ ตัวเกมก็ จะทำการเด้งให้เงินขึ้นมาให้เรา install นะครับ แต่ถ้าเกมบางเกมมันจะไม่เด้งขึ้นมานะครับ ให้ insert แบบนี้นะครับ เราก็ต้องเข้าไป หาโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์ทิ้งไว้นะครับนี่ครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับ ตัวนี้ โฟลเดอร์นี้คือโฟลเดอร์ที่เราแตกไฟล์ออกมานะครับ มันก็จะได้เป็นไฟล์ Setup แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟล์เกม ไอตัวลงเกมนะครับ แล้วก็ให้ทำการดับเบิลคลิก ตัว Setup นะครับ
ป๊าทำอะไรอ่ะ
ฟ้าสอนเขาลงเกมอยู่ เสร็จแล้วนะครับ
ป๊าลงคลิปเหรอ นี่
เสร็จแล้วให้เรากด install ลงไปนะครับ เอ้ย ตายแล้ว โทษทีนะครับ ผมลืมสอนเลือก ตัวที่ผมลืมบอก ตัวนี้นะครับ ไดนะครับ ตัวนี้เราสามารถบาวเปลี่ยนไดได้นะครับ ว่าจะเอาไปไว้ไดไหนนะครับ ชื่อติดตั้ง ตัวเกมชื่ออะไรอะไรเงี้ยครับ เราสามารถเปลี่ยนได้โดยบาวตัวนี้นะครับ แต่เมื่อกี้ผมรีบกดไปหน่อย ก็จะบอกพอติดตั้งเกมติดไฟล์จะมีขนาด 19 จิก โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการลงเกมเสร็จ เดี๋ยวรออีกสักแป๊บนะครับ ใกล้แล้ว โอเคครับ เราได้ทำการลงเกมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โปรแกรมก็ขึ้นมา แล้วก็กด finish ไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้วิธีการ crack เกมนะครับ ทุกเกมนะครับ ถ้าดูคลิปวิดีโอนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเกมนี้นะครับ ทุกเกมจะทำเหมือนกันหมดนะครับ การ crack เกม ก็ให้เราทำการเข้ามาที่ไฟล์ crack นะครับ ไฟล์ crack ของแต่ละเกมชื่อจะแตกต่างกันไปครับ ส่วนใหญ่ก็จะชื่อว่า crack เลย CARCK นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะชื่อแบบนี้ครับ CARCK นะครับ เป็นโฟลเดอร์นะครับ เหลืองๆแบบนี้ แต่ชื่อนี้นะครับ เราก็จะมีของ Skid Row มีของแล้วแต่ ของคนที่เขาทำไฟล์ crack ออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น คนที่ทำรุ่นใหม่ก็จะเป็นโค้ดเด็กนะครับ แล้วก็ทำการ Copy นะครับ ไม่ใช่ Copy Folder นะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามาในโฟลเดอร์ก่อน แล้วก็ Copy ไฟล์ทั้งหมดตัวนี้นะครับ Copy ไป แล้วก็หาโฟลเดอร์เกมที่เราลงไว้ ถ้าเครื่องใครไม่ขึ้นหน้าจอ เราก็ต้องดูนะครับว่าเครื่องเราลงเกมไว้ที่ไหน หรือใครเอาไว้ได้ดี สร้างโฟลเดอร์ไว้เอง เราก็ต้องไปหาไฟล์ที่เราลงเกมไว้ สมมุติใครเอาไว้ได้ดี แล้วชื่อตั้งชื่อเอง เราก็ต้องหาแล้วก็ไปวางทับนะครับ อย่างของผมมันขึ้นหน้าจอแบบนี้ วิธีง่ายๆก็คือ ผมกดเข้าไปปุ๊บ ผมคลิกขวาครับ แล้วก็เลือกมาที่ property นะครับ เปิดขึ้นมา open file location เปิดขึ้นมาปุ๊บ นี่นะครับ แล้วก็วางทับ ลงไปนะครับ แล้วก็ replace all นะครับ หรือจะกด replace ทีละไฟล์ก็ได้นะครับ เรียบร้อยครับผม พอทำการวางเสร็จแล้วนะครับ ก็ลองเปิดเกมดูนะครับ นะครับ เข้าเกมได้แบบสมบูรณ์แบบนะครับผม คลิปนี้ผมทำมาสำหรับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับทำมาสำหรับไฟล์เกมที่มีตัว crack นะครับ ตัว crack เกม ใช้ได้กับทุกเกมนะครับผม วิธีนี้